สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะในคลิปนี้เนี่ย Tapthai ก็จะมาพูดถึง map ที่คนเล่นน้อย แต่ว่ามันเป็น map ที่สนุกมากๆเอาเป็นว่า map พวกนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเล่นเวลาที่ทุกคนเนี่ยเบื่อๆกันได้เนาะอย่างเช่นแบบไม่รู้จะเล่น map อะไรแล้ว แต่ว่าอืม map นู้น map นี้ก็เคยเล่นไปแล้ว map ไหนบ้างที่เรายังไม่รู้จักเรามาสนุกบ้างโอเคมาทุกคน ก็วันนี้แบบ Tapthai มีประมาณเจ็ด map เนาะทุกคนก็จะมี map อะไรกันบ้างโอเค Tapthai เนี่ยก็จะสอนวิธีการเล่นเนาะแล้วก็ map เบื้องต้นว่ามันเป็นยังไงกันบ้างโอเคทุกคนมาเรามาเริ่มกันที่ map แรกเลยเนาะ map แรกเนาะก็เปิดประเดิมด้วย Survive the Dress Less Girl เนาะ เอ๊ะไม่ใช่ Survive the Red Dress Girl เนาะเออชื่อ map คือค่อนข้างที่จะยากพอสมควร map นี้ถ้าไปเคยทำคลิป short ไปแล้วแต่ว่าก็จะพูดอีกทีนึงก็คือเขาจะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากผู้หญิงเสื้อสีแดงเนาะเอาชีวิตรอดที่นี้ก็คือไม่ใช่ว่าแบบต้องเอาแบบตัวเองให้รอดภายในเวลาเท่านี้เท่านี้แต่คือไม่ใช่ก็จะมีภารกิจให้เราทำเนาะภารกิจที่เราต้องทำเนี่ยก็คือชาร์จคริสตัลทั้งหมดห้าแท่งอ่าซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าแท่งซึ่งเราเนี่ยก็ทำให้ครบในระหว่างนั้นเนี่ยก็ระวังเจ้าผู้หญิงเสื้อสีแดงด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชาร์จจนครบเราก็จะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันผีเนี่ยฆ่าเราหมดเอ๊ยไม่ใช่ผีผู้หญิงฆ่าเราหมด เราเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้เนาะไอ้ผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะเกมนี้มีความแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยผู้หญิงเล่นเยอะมาก คือ Tapthai แทบไม่เห็นผู้ชายในเกมนี้เลยอะ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ map ที่สองเนาะ map ที่สองเนี่ยก็จะเป็น Escape the Darkness เนาะ Escape the Darkness เนี่ยก็เป็น map ที่คล้ายๆกับ Dead by Daylight หรือว่า Identity V นั่นเองซึ่งก็จะมีภารกิจให้เราทำเนาะถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตก็คืออ่าไปซ่อม ไปซ่อมเครื่องจักรเครื่องปั่นไฟอะแล้วก็ไปซ่อม ไปเก็บกระดูกหมาต้องไปขอเรียกว่าเก็บกระดูกหมาแล้วกันแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือแบบไปเติมน้ำมันตามแท่นต่างๆเนาะในระหว่างนั้นเนี่ยก็ระวังผีเหมือนกันคือจะมีผีซึ่งผีเนี่ยก็จะมีหลากหลายความสามารถผีมีหลายตัวเลยแล้วก็ผู้รอดชีวิตเนี่ยก็มี perk ด้วย perk ability อะไรพวกเนี้ย heal ไวอะไรนี้ก็ว่ากันไปเนาะก็เราเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตใช่ไหมเราก็พยายามแบบ หลบหนีผีมันมีพวกแบบอะไรวะมันมีพวกแบบจุดจุกด้วยนะเช่นแบบหน้าต่างอะไรพวกเนี้ยประตูก็สามารถที่จะเอาไปจุกได้อะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นเราก็สามารถที่จะสร้างอะไรวะแผ่นไม้อะเอาไว้แบบข้ามเอาไว้แบบ ลอดบ้างแล้วก็ผีอะข้ามไม่ได้มันก็สามารถที่จะเป็นที่จุกให้เราได้ถูกไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นผีเนี่ยเราก็ต้องฆ่าผู้รอดชีวิตให้หมดเนาะก่อนที่ว่าผู้รอดชีวิตเนี่ยจะทำภารกิจสามอย่างนี้ครบจนสามารถที่จะออกประตูทางออกได้ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องขัดขวางเขาไว้ได้มากที่สุด ต่อไป map ที่สามเนาะก็จะเป็น map Zombie Outbreak Zombie Outbreak เนี่ยก็เป็น map ซอมบี้ทั่วไปเนาะก็คือเราเนี่ยมีปืนที่จะยิงซอมบี้แต่เกมนี้เนี่ยคือเราไปมองว่าสนุกมากๆเลยนะสนุกที่สุดในบรรดาเกมซอมบี้แล้วอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นซอมบี้ได้ด้วยและคือซอมบี้อะจะเพิ่มจำนวนประชากรเรื่อยๆก็คือเราเนี่ยเมื่อเราเข้าไปในเกมใช่ไหมเราก็จะเป็นผู้รอดชีวิตซึ่งบางทีเนี่ยก็จะสุ่มให้เราเป็นซอมบี้ด้วยถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตก่อนนะเราเนี่ยก็จะต้อง เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยไม่ใช่แค่วิ่งหนีเราสามารถที่จะมีปืนเอาไปยิงต่อสู้ได้ด้วยเว้ย เออ ซึ่งซอมบี้เนี่ยก็มีหลากหลายตัว แล้วก็มีหลากหลายความสามารถ บางตัวแบบอึดบ้าง บางตัวปล่อยกระแสไฟฟ้าได้บ้าง บางตัววิ่งเร็ว บางตัวแบบโอ้โหไอ้เหี้ยตีอย่างแรง อะไรประมาณเนี้ย อ่า ซึ่งคนเนี่ยก็มีปืนเนาะ ปืนเนี่ยก็มีหลายปืนเช่นกัน เอาไว้แบบสะสมเงิน เราก็อัปเกรดปืนไปเรื่อยๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราโดนซอมบี้กัดแล้วเราเลือดลดเราก็จะเป็นฝ่ายซอมบี้ ซอมบี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามช่วงเวลาเวลา เพราะงั้นเนี่ยคือเราก็ต้อง เอาตัวรอดดีๆ ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็น Creeper Chaos Creeper Chaos คือเป็นแมปที่เคยโดนหายไปช่วงหนึ่ง แต่คือตอนนี้เนี่ยคือกลับมาแล้ว Creeper Chaos เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจาก Creeper เนาะ โดยการที่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยสร้างสิ่งก่อสร้าง สร้างบ้าน สร้างแท่น สร้างอะไรวะ ป้อมปราการอะไรของเราไปก่อนนะ คือแบบเขาจะมีวัสดุเช่นไม้หินอะไรเนี้ยให้เรามาสร้าง เอาไว้แบบ เอาไว้ป้องกันตัวเองจาก Creeper อะไรแบบเนี้ย คือสิ่งปลูกสร้างอ่ะเหมือนกับแบบช่วยให้เราแบบพ้นจาก Creeper ซึ่ง Creeper เนี่ยก็สามารถจะมาระเบิดสิ่งก่อสร้างของเรา เอาง่ายๆเป็นเหมือนสิ่งกันชนให้เราวันเออ ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นผู้รอดชีวิตเนี่ยก็ยังมีเกราะกับดาบอะไรพวกนี้เอาไว้ต่อสู้ Creeper เนี่ยมันก็ระเบิดได้ถูกไหมล่ะ เพราะงั้นเนี่ยคือก็ต้องคอยระยะ ระยะรักษาระยะห่างของมันให้ดี เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยเราก็จะเป็นคลิป เราก็จะไปเป็น Creeper เพิ่มจำนวนประชากร Creeper ขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนกับ Zombie Outbreak ถูกไหมล่ะ เพราะงั้นเนี่ยคือช่วงท้ายเกมเนี่ยมันจะมันมากๆ ต่อไปเนาะ Fright Night Fright Night เนี่ยเป็นแมปที่น่าจะคนเล่นน้อยสุดเท่าที่ไพเนี่ยพูดถึงมาเลยก็ได้นะ ปกติแล้วเนี่ย Fright Night เนี่ยบางทีเนี่ยก็ไม่เจอคนเล่นเลยเว้ย บางทีคนเล่นเท่ากับศูนย์อะ แล้วคือปกติแล้วอะเกมนี้นะคือคนเล่นถ้าไพเห็นแล้วแตะไม่ถึงร้อยสักครั้งหนึ่งอะ คือแบบมันเป็นแมปที่สนุกนะ เอาดีๆคือแบบปกติแล้วอะมันเป็นเกมผีเหมือนกัน แต่ปกติแล้วถามจริงนะเกมผีเนี่ยใน Roblox อะก็มีแต่เกมวิ่งหนีผีถูกไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือมีแต่เกมวิ่งหนีผีอย่างนั้นเลย คือมันน่าเบื่อเว้ย แต่เกมนี้แปลก เพราะว่าเราสามารถจะแบบเอาปืนไปสู้กับผีได้ เออ แปลกใหม่ดีนะ เพราะว่าแบบปกติคือไม่ค่อยมีเกมไหนเอาแบบที่เราสามารถที่จะแบบต่อกรสู้กับผีได้ประมาณเนี้ย เออ ซึ่งปืนน่ะก็จะ spawn ตามแบบให้เราเนี่ยไปเก็บปืนเนาะ เราก็จะมีน้ำยา buff วิ่งเร็ว buff กระโดดสูง buff เกราะอะไรพวกเนี้ย เราเนี่ยก็ไปเก็บกันได้ ส่วนผีเนี่ยก็มีหลายตัวเหมือนกัน บางตัววิ่งเร็วบ้าง บางตัวแบบอยู่ดีก็ระเบิดใส่เราบ้าง อยู่ดีก็แบบลอยได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งมันเนี่ยก็จะแบบมีความหลากหลาย แล้วก็แบบความตื่นเต้นเป็นธรรมดา ซึ่งถ้าเกิดว่าคนตายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโดนผีฆ่าเราก็จะเป็นฝ่ายผีเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยคือผีจะเพิ่มจำนวนประชากรขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนกับเกมสองเกมที่ไปกล่าวไปเมื่อตะกี้ ซึ่งเมื่อท้ายเกมเนี่ยมันก็จะมันมากๆ อ่า แล้วถามว่าผีทำอะไร ก็ผีก็ไปฆ่าผู้รอดชีวิตให้จนหมดอะไรมาเนี่ย ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็น Fruit Escape สอง Fruit Escape สอง เนี่ยก็เป็นแบบที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยในสมัยก่อนนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือแบบดังป้าระเบิดมาก แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยคนเล่นก็ไม่ได้ถดถอยไปไหน ก็ยังอยู่ที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน คนเนาะทุกคน อ่ะ Fruit Escape สอง เนี่ยก็เป็นแบบที่หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้ว แต่แบบนี้เนี่ยก็สนุกอยู่ดีนะ เพราะว่าแบบ เออ มันได้แบบฝึก parkour ฝึก obby แล้วก็แบบเราก็ได้แบบอะไรอะ สร้างความสามัคคีอะ ก็คือแบบไปกดปุ่มอะไรเงี้ยเพื่อเปิดทางออกอะไรประมาณเนี้ย ให้เราหนีน้ำท่วมใช่ไหมแบบนี้ แล้วก็ในระยะในระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีแบบให้เราไปกดปุ่มตรงนู้นตรงนู้นต้องแบบ อืม ถ้าจะไปตรงนี้ก็ต้องเปิดเส้นทางโดยการไปกดปุ่มก่อนอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้เป็นการฝึกความสามัคคีกันในหมู่เพื่อนอะเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นแบบสุดท้ายแล้วก็คือ Dead Run Dead Run เนี่ยก็เป็นแบบที่ตอนนี้คือง่อยไปแล้ว ปกติคือสมัยก่อนแต่คือแบบโอ้โหตอนมาใหม่ๆอ่ะคนเล่นเยอะมากเลยนะแบบเนี้ย คนเล่นคือเยอะมากเลยสมัยนี้คือแบบว่าคนเล่นตอนนี้คือแตะไปอยู่ที่หลักร้อยแล้วจ้า คือ Dead Run เนี่ยก็เป็นแบบที่ว่าให้เราเนี่ยวิ่งไปที่ฝั่งตรงข้ามของที่เราเกิด และในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีกับดัก ซึ่งเกมนี้แบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือ Runner กับ Killer Runner คือต้องแบบคอยฝ่าฟันกับดักจาก Killer Killer มีหน้าที่ที่จะแบบทำให้กับดักมันทำงานอ่ะ เขาจะมีปุ่มอยู่ เพราะงั้นเนี่ยคือ Runner เนี่ยเวลาที่จะวิ่งไปอ่ะคือต้องระวัง ซึ่งกับดักในเกมนี้เนี่ยมันก็อาจจะแบบงงๆหน่อยนะ แล้วคือแบบเวลาเราเป็น run เราเวลาที่เราเป็น runner ก็พยายามอย่าวิ่งเร็วมาก เพราะว่าบางทีคือกับดักมันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ บางทีมันก็งงๆ ส่วน killer ก็เช่นเคยกับทุกคนก็ให้เราเนี่ยฆ่าผู้รอดชีวิตจนหมดอะเนาะ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่า runner เนี่ยไปจนถึงจุดนั้นแล้วอะไปจุดสิ้นสุดแล้วอะเขาก็จะแบบไป spawn แล้วก็มีดาบแล้วก็ไปฆ่า killer